ทำไมน้องแมวถึงตั้งหน้าตั้งตารอรับคุณเคยเห็นไหมครับ น้องแมวที่มีความสุขสุดๆ วิ่งมาหาคุณครับ เอาตัวมาถูเอาหางมาพัน อย่างมีความสุขครับ น้องแมวลักษณะนี้แสดงว่าเขากำลังมีความสุขมากๆ ในสถานที่ที่เขาอยู่ คุณให้อาหารเขาเพียงพอ มีของเล่นและสภาพอากาศก็ดีเยี่ยมนะครับทำให้น้องแมวมีความสุขได้ขนาดนี้ นี่คือช่วงเวลาทองในการกอบโกยนะครับ ถ้าเกิดเขาตัวมาถูอย่างนี้ แล้วก็มือไปลูบหัวเขาสักหน่อย ก็จะทำให้เขามีความสุขมากๆแล้ว แต่ให้สังเกตนะครับ ถ้าคุณกลับมาบ้านเพิ่งตื่นนอนนะ แล้วน้องแมวไม่สนใจคุณเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเครียดอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับ หรือคุณให้อาหารไม่เพียงพอ หรืออาจจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดน้องแมวอายุมากแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เขาอาจจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ แล้วน้องแมวบ้านคุณเนี่ยกระตือรือร้นอยากเจอคุณหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับสำหรับน้องแมวที่อายุเกิน เจ็ด ปีแล้ว แนะนำให้ทานรอยัลคานินนะครับ คู่กับแคลเฟกนะครับ จะทำให้ชีวิตของเขายืนยาว อยู่กับเราได้ไปหลายๆปีเลยครับ